สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมา แนะนำแบตตัวนี้กันแล้วกันนะครับ เป็น eloop รุ่น อี สามสิบเจ็ด นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกไว้นะ ก็ พยายามจะเอาแบตทุกรุ่นที่ยังมีจำหน่ายในท้องตลาดหรือสินค้าต่างๆนะครับ มา ทำรีวิวไว้ใน Channel นะสำหรับท่านที่หาซื้ออยู่จะได้เปรียบเทียบรุ่นอื่นได้ง่ายนะครับ ว่ามันมีรุ่นอะไรเหลืออยู่บ้างปัจจุบันนี้ถือเป็นการอัปเดตสินค้าไปในตัวด้วยนะครับ วันนี้ก็ เป็นรุ่น eloop รุ่น อี สามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ดูที่กล่องก่อนก็กล่องก็สไตล์ eloop นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดึงแบบดึงเปิดแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนตัวที่เปิดด้านบน นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกล่องรุ่นใหม่ๆเขานะครับ เป็นแบบเปิดแบบนี้นะ แล้วก็ ด้านหน้าก็เป็นเรียบๆนะครับ มีเขียนมีรูปแบตเตอรี่อยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็ มีเขียนเล็กๆข้างล่างนะครับว่า สองหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงถึง สองหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ซึ่งแน่นอนนะครับ ก็จะไม่เหมาะกับการขึ้นเครื่องบินนะครับ เพราะมันเอาไปไม่ได้นะครับ มันได้แค่ สองหมื่น มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับ ทั่วโลกนะ เกินกว่านี้พกขึ้นเครื่องไม่ได้นะครับสำหรับท่านที่จะ ซื้อเพื่อเดินทางต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยขึ้นเครื่องบินนะ ก็แนะนำเป็นรุ่นอื่นดีกว่าตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับ ทุกมุมเลยนะครับ มาถึงด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มี Void eloop อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีโลโก้ eloop อยู่ตรงนี้เขียนชื่อรุ่น อี สามสิบเจ็ด แค่นี้นะครับ สองหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์นะครับ Quick Charge Power Bank นะฮะ สเปคก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผม ไล่ไปทีละอันเลยแล้วกันนะครับ ก็โมเดล อี สามสิบเจ็ด นะครับ พอร์ตชาร์จตัวมันเนี่ยยังเป็น Micro ยู เอส บี กับ Type C นะครับ มี สอง แบบนะ ตัวนี้ยังชาร์จ Micro ยู เอส บี ได้อยู่นะครับ แล้วก็ Output Port จะมี ยู เอส บี เอ นะครับ กับ ยู เอส บี ซี นะ ขนาดนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับน้ำหนัก สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม หรือว่า สามจุดเจ็ด ขีด ตัวนี้ถือว่าเป็นแบต สองหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ที่มันไซส์มันไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าตัว body มันเป็นอลูมิเนียมนะ มันก็ทำให้บางได้นะครับ แล้วก็ cell capacity นะครับ ก็คือ สองหมื่นสองพัน มิลลิแอมป์ที่ สามจุดแปดสาม โวลต์นะครับ ก็ค่าจริงๆ มันน่าจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าแอมป์นะ ผมยังไม่ได้คำนวณนะครับ ก็ต้องไปดูเรื่อง rate capacity อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งอันตรงต้องบอกว่าตรงนี้เป็นค่ามาตรฐานของแบตเตอรี่ทุกก้อนนะครับทำงานระบบเดียวกันหมดนะครับ เวลาเขาแจ้งค่าแอมป์มามันเป็นค่าที่ สามจุดแปด นะ แล้วก็ ยู เอส บี output นะครับ ก็จะมี สอง ช่องนะ โดยที่จะจ่ายไฟแบบนี้นะครับ ยู เอส บี เอ นะครับ จะจ่ายไฟทั้ง หนึ่ง สอง นะครับ จ่ายไฟได้เท่ากันเลย ก็คืออ่า ห้าโวลต์ที่ สาม แอมป์นะครับ เก้าโวลต์ สอง แอมป์ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็ อ่าสำหรับตัว Type C output นะครับ ก็จะจ่ายไฟที่ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ นะครับ ก็คือตัวนี้จ่ายไฟได้สูงสุดที่ สิบแปด วัตต์นั่นเอง นะครับ ในส่วนของ Input ก็เท่ากัน นะครับ ชาร์จด้วย Type C ก็ ห้า โวลต์ สองจุดห้า แอมป์ นะครับ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ นะครับ ส่วน Micro ยู เอส บี ก็จะเหลือ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ แล้วก็ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มี rate การชาร์จเข้าชาร์จออกที่ค่อนข้างเร็วอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน อาจจะไม่ได้เร็วที่สุดแต่ว่าถือไม่ช้าแล้วนะครับ ก็ได้สูงสุดที่ สิบแปด วัตต์นั่นเองสำหรับทั้งชาร์จเข้าชาร์จออก ทีนี้ก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องก็มีตัวแบตหนึ่งอันนะครับ มีสายชาร์จแบบแบนๆ Type C มาให้ถึงเส้นนะฮะ แล้วก็คู่มือหนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็แน่นอนที่ขาดไม่ได้นะ ถุงผ้ากำมะหยี่ นะครับ พิมพ์โลโก้ยี่ห้อเขามานะครับ แถมมาให้อีกหนึ่งถุงนะครับ เรามาดูตัวแบตเตอรี่กัน ตัวแบตเตอรี่มีด้วยกันสองสีนะครับ มีสีดำกับสีเทาๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเทาค่อนข้างเข้มนะ วันนี้ที่ผมมาให้ดูเป็นสีดำนะครับ ก็ตัวแบตเตอรี่ภายนอกเนี่ยเรียบๆนะครับ ผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ทำ anodize สีดำมาพร้อมทั้งสกรีนยี่ห้อไว้ตรงนี้นะครับ eloop นะครับ Make Charging Easy นะฮะ สโลแกนเขาอยู่ตรงนี้ นอกนั้นก็ไม่มีเขียนอะไรเลย เรียบๆทั้งตัวนะครับ มาถึงด้านล่างนะ ก็จะเป็นมาตรฐานต่างๆ รวมถึง rate การชาร์จ ซึ่งที่เหมือนเหมือนที่พิมพ์ด้านหลังกล่องนะฮะ ก็มาพิมพ์อยู่ตรงนี้ด้วย รวมถึงมีมอกแล้วนะครับ ส่วนช่องด้านบนเนี่ยของใหม่ทุกที่ผมแกะออกนะ ครั้งนี้ก็เลยไม่แกะให้นะ ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนเราซื้อมานะครับ แบต eloop เกือบทุกรุ่นที่เป็นสไตล์นี้นะครับเขาจะมีสติ๊กเกอร์หน้าตาแบบนี้ติดมานะครับ เขียนคล้ายๆกันนะ ก็คือเขาจะบอกมาว่าเราอย่านำสายชาร์จแบบที่เป็นหนึ่งหัวแล้วออกไปสองสายเนี่ยแล้วชาร์จพร้อมกันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ชาร์จช้านะครับ แล้วก็ทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีโอกาสเสียหายได้ด้วย เพราะมันจะจ่ายไฟ overcharge ตลอดนะครับ เพราะสายเดียวช่องเดียวนะครับ มันไม่สามารถจ่ายไฟแรงๆได้นะครับ พอเราไปเสียบเข้าไป สองสาม เครื่องแบบนี้ นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านยังมีความเข้าใจผิดอยู่นะว่าแบบ เอ๊ะเราก็ซื้อสาย ยู เอส บี แบบช่องเดียวนะครับ แล้วที่เป็นสามหัวแล้วเราก็เสียบหลายๆอุปกรณ์ได้จริงๆอ่ะ สายแบบสามหัวเขาออกแบบมาเพื่อให้เราแบบพกพาแล้วเราจะได้มีสายเส้นเดียวแต่ชาร์จได้ทุกอุปกรณ์แต่ให้ชาร์จทีละอุปกรณ์นะครับ ไม่ใช่ชาร์จพร้อมกันสามหัวนะครับ มันจะทำให้อ่าถ้าเสียบกับแบตสำรองแบตสำรองชุดวงจรเนี่ยก็อาจจะมีความเสื่อมเร็วนะครับ หรือเสียหายได้มันจะไหม้นะครับ เพราะมันจ่ายไฟเกินตลอดนะครับ ถ้าเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ก็เช่นกันนะครับอะแดปเตอร์ก็มีโอกาสเสียหายนะครับ มันอาจจะไหม้หรือว่าระเบิดปุ้งออกมาอย่างที่เราเห็นในคลิปนะฮะ ก็ประมาณนี้ให้เราลอกออก อันนี้เป็นคำเตือนเขาเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนอ่ะ แล้วก็สำหรับช่องชาร์จนะครับ ก็จะมี ยู เอส บี เอ สองช่องนะครับ เป็นช่อง Output นะครับทำงานในระบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ ทั้งคู่นะครับ เป็นลิ้นส้มนะครับ สองอันนะครับ จ่ายไฟเท่ากันนะ เสียบช่องไหนก็ได้ แต่ว่า จ่ายไฟรวมกันไม่เกิน สิบแปด วัตต์ คือมันจะแบ่งกันนะครับ มาตรฐานของแบตสำรองนะ แล้วก็มี Type C อยู่ตรงกลาง หนึ่ง ช่องนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นทั้ง in ทั้ง out เห็นไหมฮะเขาเขียนไว้เลย ก็คือสามารถชาร์จตัวมันด้วย Type C ก็ได้ หรือชาร์จออกช่อง Type C ก็ได้ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับ ก็คือช่อง Micro ยู เอส บี ซึ่งช่องนี้ก็ใช้สำหรับการชาร์จตัวแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถมี output อะไรที่เป็น Micro ยู เอส บี ได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้งานช่องต่างๆ แล้วก็ด้านมุมนี้ก็จะมีปุ่ม power อยู่ หนึ่ง ปุ่มนะครับ กดลงไปเพื่อเช็คแบตเตอรี่นะครับ อย่างอันนี้แบตเหลือน้อยนะฮะ เหลือจุดเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเยอะมันก็จะเต็มที่ สี่ จุดนะฮะ อันนี้แบตมันเหลือน้อยนะ ผมไม่ได้ชาร์จไว้ เพิ่งแกะออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานตัวแบตเตอรี่ อี สามสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันก็ไม่มีอะไรนะครับ ใช้งานเรียบง่ายนะครับ ทำงานแบบชาร์จเร็วสูงสุดที่ สิบแปด วัตต์นะครับ แต่เวลาเราใช้ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะ ชาร์จรวมกันไม่เกิน สิบแปด วัตต์ เราจะชาร์จกี่ช่องก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดนะครับสำหรับความต้องการเวลาเราจะชาร์จเร็วแนะนำให้ใช้ช่อง Type C นะครับ แล้วชาร์จแค่อุปกรณ์เดียวมันก็จะเร็ว แต่ว่าถ้าเราชาร์จพร้อมกัน สาม อันมันก็จะช้าลงนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ก็ไม่ได้ test ชาร์จให้ดูนะครับ มันไม่มีแบตด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น สิบแปด วัตต์มาตรฐาน eloop เขาก็มาตรฐานชาร์จได้เร็วอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ออกมาสักพักแล้ว สอง ปีกว่าๆแล้วนะครับ แต่ว่าก็เอามาอัปเดตให้ดูกันว่าปัจจุบันก็ยังเป็นโมเดลที่ขายดีอยู่นะ หลายๆท่านเขาชอบวัสดุตัวถังแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คล้ายๆ อี สามสิบ อี สามสิบเจ็ด นะฮะ ก็คือมันระบายความร้อนได้ดีนะครับ เวลามันเกิดอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถระบายความร้อนออกมาได้ดีนะครับ ที่สำคัญเลยคือตัว shell เป็นอลูมิเนียมนะครับ มันแข็งแรงกว่านะครับ มันจะไม่ค่อยบวมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อี สามสิบเจ็ด eloop นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะฮะ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะอ่าหรือว่าอย่างในช่องทางออนไลน์ผมก็ใน Shopee นะครับ ก็ลงสินค้าไว้เยอะเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ ลองกดเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาอะไรกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ